การต่อเอฟเฟกต์นอกนะครับ สมมุติเราใช้ aux หนึ่งเนี่ย ไปเข้า in L ของเอฟเฟกใช่ไหมเนี่ย ไปเข้า input L แล้วก็ output แอล อาร์ เนี่ย เราก็ย้อนมาที่ เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวคุม เอฟ เอ็กซ์ หนึ่ง เอฟ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เอฟ สาม เอฟ เอ็กซ์ สี่ ก็คือตรงนี้คุมขาเข้าตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ว aux หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ตรงเนี้ยขาออกอ่ะจะถูกคุมด้วยตัวนี้ แล้วก็เปิดสุดใช่ไหมเสร็จแล้วสมมุติลายที่เป็นไมค์เนี่ยเป็นตัวสมมุติเป็นลายนี้เข้ามาอ่ะ
ให้ทิ้งบ้านไป
อันนี้เป็นลายไมค์แล้วก็เปิด aux หนึ่ง
เพราะคำยา
เนี่ยเอฟเฟกก็จะออกแล้ว
บัดนี้ย้ายมา
สมมุติเราย้ายเนี่ย
ย่าแล้ว
เราใส่ได้สี่ชุดเลย
ความรัก
สองก็ได้
แนว
แล้วปล่อย aux หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ซบหน้าจุดดี
ถ้าเราย้ายมา aux สองเออเอาง่ายๆย้ายมา aux สี่ก็ได้
คุณย่า
ย้ายมา aux สี่แล้วก็เปิด aux สี่
เหมือนดังร่มโพ
ตรงเนี้ยมันเก็บได้ใช้ได้สี่เครื่องเลยอ่ะ
ปกป้อง